เดี๋ยวลองวัดกันดูก่อนนะว่าได้กี่นิ้วนะคะ ก่อนที่จะเจาะรูนะคะ ใครจะใช้ไม้บรรทัดวัดก็ได้ หรือว่า จะใช้สายวัดแบบนี้ก็ได้ เนาะ ได้เจ็ดนิ้วนะคะ เดี๋ยวจะถักต่ออีกสี่แถวเนาะ แถวต่อไปเดี๋ยวจะเจาะรูนะคะ ก่อนที่ เรา จะเจาะนะคะ เรานับซะก่อนนะคะว่า เรามีทั้งหมดกี่ x วิธีที่เราจะรู้ว่า เรามีทั้งหมดกี่หลักนะ ก็ให้ดูจำนวนก้นนะคะว่าก้นเราขึ้นเท่าไหร่ นะแล้วก็นับไป มีกี่แถวนะคะ แถวสุดท้ายนะคะ เราถัก สัญลักษณ์ V กี่ครั้ง เสร็จแล้วก็ เรียบร้อยนะคะสำหรับงานถังนะคะต่อไปก็จะเป็นงานตกแต่งรอชมกันนะคะว่าจะเป็นยังไงนะคะ